กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจ ภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมีน ซึ่งท่านสามารถตรวจสอบวันเดือนปีเกิดของท่านได้นะคะ หากท่านอยู่ในระหว่างวันที่ สิบสาม มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนท่านจัดอยู่ในราศีมีน เรามาเริ่มรายการกันเลยค่ะ โอมอัคคีพาหูบุพผังสกการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอรุคเยนะ สุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ ต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ เดี๋ยวไปยิปซีคลายใจขออนุญาตนะคะ เลือกไพ่ออกมาแทนตัวท่านที่เกิดราศีมีนนะคะ และการเรียงไพ่ในวันนี้ อาจารย์บียิปซีคลายใจ ก็จะเรียงตามภพต่างๆค่ะ ซึ่งการเรียงไพ่ตามภพต่างๆนี้นะคะ อาจารย์บียิปซีคลายใจได้ศึกษาเรียนรู้ มาจากท่านอาจารย์ธนกรสินเกษมค่ะ อดีตนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ของดวงชะตาท่านที่เกิดราศีมีนนะคะ เห็นไพ่แล้วเนี่ยรู้สึกสบายใจมากๆ แทนตัวท่านที่เกิดราศีมีน ทุกท่านทุกคนทั่วโลกเลยทีเดียว ใบที่หนึ่งนะคะ ได้ Five of Pentacles ไพ่ใบนี้นะคะ เขาบ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดราศีมีนเนี่ย ตัวท่านเป็นผู้ที่มีในเรื่องของความ อบอ้อมอารี เป็นผู้ที่ชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะ ท่านอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ หลายๆท่านหลายๆฝ่ายเลยนะ ชอบมาอยู่ใกล้ชิดตัวท่าน เนื่องจากตัวท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ชอบช่วยเหลือชอบเกื้อกูลผู้คนนะคะ และตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีจิตใจเนี่ยเยือกเย็นเหมือนสายน้ำเลยทีเดียวนะคะ ท่านที่เกิดราศีมีน ดังนั้นเนี่ยไพ่ก็ได้ Five of Pentacles นะคะ ไพ่ก็จึงบ่งบอกให้ทราบว่าในตลอดเดือนมิถุนายนนี้ตัวท่านนะคะมีเกณฑ์การเดินทางไปวัด มีเกณฑ์การเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆนะคะ ไปทำบุญทำทาน เช่นไปวัด ไปสถานเด็กกำพร้า ไปบ้านคนชรา หรือตัวท่านอาจจะไป เริ่มไปร่วมค่ะไปร่วมดำเนินการกับองค์กรใดองค์กรหนึ่งที่เกี่ยวกับในด้านของการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นี่แหละค่ะนะคะหรือตัวท่านเองอาจต้องนำในด้านของความรู้ความสามารถของตัวท่านนี่นะคะนำไปแบ่งปันให้กับบุคคลใกล้ชิดให้กับบุคคลที่อยู่ในองค์กรให้กับบุคคลที่อยู่ในวงสังคมบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดตัวท่านค่ะนะตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้เลยนะคะก็เรียกว่าเป็นจังหวะดีเป็นโอกาสที่ดีเลยนะคะที่ตัวท่านที่เกิดราศีมีนได้มีโอกาสแบ่งปันช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาจะตอบกลับมาในด้านของบุญกุศลตอบมาในด้านของพลังงานดีๆอย่างน้อยตัวท่านที่เกิดราศีมีนต้องมีความรู้สึกอิ่มเอิบใจอิ่มเอมใจมีความสบายอกสบายใจเนี่ยเป็นอย่างยิ่งค่ะนะคะโอ้โหไพ่สวยงามมากๆนะคะต่อมาค่ะได้ไพ่ Justice ค่ะ โอ้โหไพ่ใบนี้นะคะท่านผู้ชมอยู่ในตำแหน่งของกระดุมพระเขาบอกบอกให้ทราบเลยว่าตลอดเดือนมิถุนายนนี้ สถานะทางการเงินของท่านที่เกิดราศีมีนนะคะเงินทองไม่ขาดมือค่ะหยิบจับสิ่งใดนะเป็นกอบเป็นกำมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยตลอดเดือนมิถุนายนนี้ทีเดียวท่านสามารถบริหารจัดการดูแล ในเรื่องระบบบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยได้เป็นอย่างดีทีเดียวเลยค่ะเพียงแต่ตัวท่านเนี่ยนะคะอาจเป็นผู้ที่ใจอ่อนขี้สงสารนะคะดังนั้นเนี่ยตัวท่านเวลาท่านไปช้อปปิ้งนะคะหรือไป มีเวลาไปจับจ่ายใช้สอยเนี่ยตัวท่านเองจะต้องหักห้ามใจของตัวเองด้วยนะคะบางทีท่านอาจต้องการที่ช่วยเหลือเขานะคะช่วยเหลือผู้คนนะคะท่านก็ หรืออาจจะมีข้าวของเหล่านั้นอยู่แล้วก็ตามนะคะท่านก็ซื้ออีกซื้ออีกอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของระบบบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะตัวท่านที่เกิดราศีมีนนะคะสามารถเข้าไปทางช่องทาง YouTube ในช่อง YouTube เนี่ยมีโค้ชมีครูรู้มีผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับในด้านของระบบบัญชีรายรับรายจ่ายอยู่หลายท่านเลยทีเดียวตัวท่านที่เกิดราศีมีนสามารถเข้าไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงบบัญชีรายบุคคลนะคะงบบัญชีบุคคลเป็นแบบรายเดือนเป็นแบบรายปีนะคะงบนี้อาจารย์บียิปซีคลายใจชอบมากเลยค่ะเพราะทุกครั้งที่เวลาอาจารย์มันเวลาที่อาจารย์บียิปซีคลายใจมีการบันทึกนะคะบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายสามารถตรวจสอบเช็คในด้านของความมั่งคั่งความร่ำรวยของตัวอาจารย์เบยิปซีคลายใจเนี่ยได้อยู่ตลอดเวลาค่ะนะคะขอแนะนำให้ตัวท่านที่เกิดราศีมีนลองเข้าไปทางช่อง YouTube นะคะไป search ดูเลยค่ะมีอาจารย์หลายท่านเข้ามาแนะนำวิธีการทำบัญชีงบบุคคลนะคะทั้งรายเดือนทั้งรายปีเป็นการควบคุมดูแล ระบบบัญชีรายรับรายจ่ายของเราเนี่ยได้เป็นอย่างดีอ้ออย่าลืมด้วยนะคะท่านที่เกิดราศีมีน ในด้านของกิจการต่างๆของท่านอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะในตลอดเดือนมิถุนายนนี้ท่านต้องดูแลในเรื่องของระบบภาษีด้วยนะคะเอาละค่ะต่อมานะคะได้ไพ่ The Chariot โอ้โหไพ่ใบนี้สวยงามมากค่ะท่านผู้ชมไพ่ใบนี้นะคะเขาจะอยู่ในตำแหน่งของสหัชชะไพ่ใบนี้เขาบ่งบอกให้ทราบว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมีนตัวท่านเองนะเป็นที่น่ารักเป็นที่ อยู่กับญาติพี่น้องเนี่ยพี่น้องรู้สึกแบบมีความอบอุ่นรู้สึกมีความสบายอกสบายใจเพราะตัวท่านเป็นผู้ที่ให้การช่วยเหลือเกื้อกูลให้การอุปถัมภ์ค้ำชูญาติพี่น้องได้และญาติพี่น้องเนี่ยมาร่วมธุรกิจกิจการใดๆก็ตามกับตัวท่านนะคะตัวท่านสามารถจะบริหารจัดการดำเนินการธุรกิจกิจการให้เขาเนี่ยผ่านในเรื่องของความท้าทายไปได้ดีทำให้กิจการของครอบครัวมีเกณฑ์การเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีและตัวท่านที่เกิดราศีมีนตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความจริงจังจริงใจชัดเจนด้วยนั่นเองนะคะทั้งญาติพี่น้องทั้งเพื่อนฝูงบุคคลที่อยู่ในวงสังคมตัวท่านเนี่ยจึงรักและชอบที่จะอยู่ใกล้ๆตัวท่านค่ะนะคะสรุปแล้วก็คือตัวท่านที่เกิดราศีมีนเนี่ยนะเป็นผู้ที่มีความใจดีนั่นเองค่ะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนมนุษย์นะคะโอ้โหไพ่ใบนี้สวยงามมาก นี่ท่านผู้ชมคะไพ่ The World เนี่ยโอ้โหแอบเหลือบไปเห็นก่อนหยิบมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมไพ่ใบนี้บ่งบอกให้ทราบเลยนะคะนางฟ้าเทวดานะคอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่านที่เกิดราศีมีนนะคะทั้งครอบครัวทั้งตัวท่านและบุคคลใกล้ชิดที่พำนักอยู่ในเคหสถานแห่งนั้นรวมทั้งสำนักงานออฟฟิศที่ตัวท่านเนี่ยปฏิบัติงานอยู่สำหรับบางท่านกำลังศึกษาและเรียนรู้อยู่นะคะในมหาลัยเนี่ยตัวท่านเองก็จะได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากครูบาอาจารย์ด้วยนะคะนะสำหรับสุขภาพพลานามัยของคุณพ่อคุณแม่ของท่านที่เกิดราศีมีนสุขภาพให้ระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการเป็นหวัดนะเกี่ยวกับในเรื่องของ เกี่ยวกับในเรื่องของ ภูมิแพ้เกี่ยวในเรื่องของอากาศที่เปลี่ยนแปลงแบบง่ายๆบ่อยๆเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะฮะตัวท่านที่เกิดราศีมีนต้องทำไมคะมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพพลานามัยของคุณพ่อคุณแม่ให้ดีมากๆยิ่งขึ้นค่ะสำหรับที่อยู่อาศัยเนี่ยเจ้าที่เจ้าทางนางฟ้าเทวดาเป็นไงฮะโอ้โหศักดิ์สิทธิ์มากท่านคอยปกปักรักษาคุ้มครอง ทุกท่านทุกคนที่พักอาศัยอยู่ในเคหสถานค่ะดังนั้นท่านที่เกิดราศีมีนคะท่านต้องมีการจัดฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยของท่านให้เหมาะสมนะคะมุมใดตรงไหนที่มันไม่เรียบร้อยดำเนินการให้เรียบร้อยค่ะสำหรับโต๊ะที่ทำงานนะคะท่านงานชิ้นใดที่ยังไม่ถึงเวลาทำงานใช่ไหมให้เก็บชิ้นงานต่างๆเหล่านั้นไว้ในลิ้นชักไว้ในเก๊ะก่อนพอถึงเวลาแล้วค่อยนำเขาขึ้นมาปฏิบัติงานนะคะจะเป็นการง่ายและทำให้ตัวท่านสามารถเรียงลำดับขั้นตอนในการทำงานได้อย่างมีคุณภาพด้วยนะโอ้โหเรียกว่า ดวงอยู่ในเกณฑ์ดีนางฟ้าเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองเนี่ยตลอดเลยนะคะมีโอกาสนะหาส้มแอปเปิลสาลี่แก้วมังกรลูกพลับนะคะสับปะรดกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าหรือท่านชอบรับประทาน ผลไม้ใดๆนะคะนำมาไหว้ค่ะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต่อมาค่ะโอ้โหนี่ ดูนะท่านผู้ชมอันนี้คือเทพไมดัสนะคะ King of Pentacles ค่ะไพ่ใบนี้เขาอยู่ในตำแหน่งของปุตตะ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดราศีมีนด้วยท่านที่เกิดราศีมีนคะลองทำแบบนู้แบบนี้ดูลองทำแบบนี้ดูนะคะหาสมุดเนี่ยมาหนึ่งเล่ม แล้วท่านก็รีสรายการ ในรายการที่ตัวท่านต้องการ สรรสร้างและลงมือทำ อย่างเช่นท่านต้องการเรียนรู้ในเรื่องของศาสตร์ใหม่ๆเกี่ยวในด้านของการพยากรณ์ ท่านเขียนลงในบันทึกเลยค่ะข้อสองท่านต้องการเรียนรู้ในเรื่องของภาษาต่างประเทศเช่นภาษาจีนนะคะภาษาอังกฤษภาษาเยอรมัน ข้อสามท่านต้องการเปิดร้านกาแฟ ข้อสี่ท่านมีโครงการการที่จะไปท่องเที่ยวรอบโลกข้อห้า และอื่นๆอีกมากมายที่ตัวท่านที่เกิดราศีมีนเนี่ยต้องการสรรสร้างและลงมือทำให้เขียนลงในสมุดและเลือกหัวข้อเลือกเรื่องที่ตัวท่านที่เกิดราศีมีนนะมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นและรักที่ต้องการดำเนินการทำในเรื่องนั้นๆน่ะ เป็นที่สุด นะคะโดยท่านต้องมีในเรื่องของจุดมุ่งหมายและเป้าหมายนะคะที่ชัดเจนว่าท่านต้องการทำเรื่องนี้ นะนำจิตนำใจเนี่ยไปจดจ่ออยู่เรื่องนี้เลยนะคะมีความไว้วางใจและเชื่อมั่นในตัวของท่านค่ะว่าท่านสามารถเนี่ยทำได้พอลงมือแล้วทำได้ประสบความสำเร็จตามระยะเวลาตามเป้าหมายที่ตัวท่านตั้งใจเอาไว้ ให้มีความเชื่อไว้วางใจตัวท่านนะคะท่านที่เกิดราศีมีนนะคะและตัวท่านเองนะคะ ต้องมีในเรื่องของการวางแผนนะคะวางแผนโครงการงาน นะคะวางแผนเลยว่าท่านมีโครงการทำนะในช่วงสองวันสองสัปดาห์หนึ่งเดือนสามเดือน ครึ่งปีหรือหนึ่งปี ให้เขียนโครงการเขียนกำหนดระยะเวลาเริ่มต้นระดับกลางจนถึง ขั้นตอนการประสบความสำเร็จท่านต้องวางแผนนะคะท่านต้องทำอย่างไรศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมด้วย นะคะและตัวท่านเองไม่เลรวนนะ ต้องไม่ลังเลไม่เลรวนด้วยต้องมีความชัดเจน นะคะ มีเป้าหมายที่ชัดเจนไม่ลังเลไม่เลรวนแล้วมีเป้าหมายที่ชัดเจนทุ่มเทใจ อย่างเต็มที่มีความชัดเจนในสิ่งที่ตัวท่านเนี่ย ต้องการสรรสร้างและลงมือทำ นะคะมีระเบียบมีวินัยให้ระยะเวลากับเขาอย่างเต็มที่ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง นะคะอยู่กับเขาอย่างจริงจัง ตั้งใจจริง และนำเขาเนี่ยขึ้นมาดูทุกๆวันนะคะโครงการที่ตัวท่านเนี่ยต้องการสรรสร้างขึ้นมาเนี่ยนำเขาขึ้นมาดูทุกๆวันแล้วก็มีการตรวจ ความสำเร็จว่าถึงไหนแล้ว ว่าถึงขั้นตอนไหนแล้วท่านต้องมีการวัดในเรื่องของความสำเร็จด้วยนะคะ นะและท่านต้องทำจนกระทั่งสิ่งที่ท่านคิดนั้นน่ะทำจนสำเร็จเป็นรูปธรรมออกมานะคะท่านที่เกิดราศีมีนนะในไพ่ดูแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่นะคะได้ไพ่ King Midas นะคะ King of Pentacles เป็นเทพไมดัสนะก็ไม่น่าเป็นห่วงนะคะท่านที่เกิดราศีมีนดังนั้นนะคะ เขาเรียกว่าเหล็กกำลังร้อนเนี่ยเราจะต้องรีบตีใช่ไหมคะในดังนั้นเนี่ย เมื่อเมื่อท่านเนี่ยมีไอเดียมีไหวพริบดีๆเนี่ยออกมาแล้วให้รีบจด ให้รีบทำทันทีนะคะให้รีบลงมือทำทันทีจนเขาสำเร็จ สำเร็จแน่นอน นะคะอาจารย์บียิปซีคลายใจเห็นลูกค้ามาหลายท่านแล้วสำเร็จจริงเห็นคนใกล้ชิดหลายคนแล้วเห็นกับตาสำเร็จจริงๆค่ะหรือแม้แต่ตัวอาจารย์บียิปซีคลายใจเองก็ใช้หลักการนี้และสำเร็จมาหลายเรื่องแล้วค่ะนะคะเอาละค่ะต่อมานะอันนี้คือ Eight of Swords นะคะ Eight of Swords ไพ่ใบนี้นะคะเขาบ่งบอกให้ทราบว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวท่านที่เกิดราศีมีนอาจมีความวิตกกังวลใจ กลุ้มอกกลุ้มใจ มีความแบบไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวไม่สบายใจเลยนะคะ นะรู้สึกทำอะไรก็ไม่ได้อะ รู้สึกแน่นถูกรัดแน่นไปหมดเลยดูถูกรัดตัวแน่นไปหมดเลยกระดุกกระเดี้ยวไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะคะก่อนหน้านี้นะ ทำรู้สึกว่าอึดอัดมืดมนมืดมิดอันธการไปหมดทุกเรื่องทุกฝั่งทุกฝ่ายนะคะมีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะก่อนหน้านี้นะคะแต่ในไพ่เนี่ยท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะในไพ่ Eight of Swords เขาเนี่ยถูกมัดตัวทั้งหมดก็จริง มีมีดดาบเนี่ยอยู่ล้อมรอบตัวเขาก็จริงนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าปากเนี่ยยังอยู่นะปากไม่ได้ถูกผ้าพันปากนะคะดังนั้นหมายความว่าตัวท่านที่เกิดราศีมีนยังมีโอกาสดีๆอยู่อย่างน้อยนะตัวท่านเองก็ยังได้รับการได้กำลังใจอะจากครอบครัวนะในไพ่เนี่ยมีเลยนะมีมีมีได้กำลังอกกำลังใจจากบุคคลในครอบครัวอยู่นะคะยังมีกำลังยังมีกำลังอกกำลังใจอยู่นะคะและตัวท่านก็มีโอกาสที่ จะใช้ในด้านของการติดต่อขอความช่วยเหลือได้ด้วยนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยหรือการที่ตัวท่านนะคะ ยังสามารถนำตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับบุคคลที่เขามีความรอบรู้ในด้านต่างๆที่ตัวท่านเนี่ยสนอกสนใจนะคะนำตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดเขานะศึกษาค้นคว้าหาความรู้หาทักษะหากิมมิคใหม่ๆนะคะจากบุคคลที่ตัวท่านเนี่ยรักและเขาก็เป็นไงรักแล้วก็เมตตาปราณีท่านนะคะตัวท่านที่เกิดราศีมีนยังมีโอกาสดีๆอยู่นะคะอันนี้และอย่างหนึ่งไพ่อันนี้เป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้ว และที่เราดูหลายๆใบผ่านมาเนี่ย ดวงดีเกณฑ์ดีสถานการณ์เป็นไงคะเริ่มดีขึ้นดังนั้นนะคะท่านที่เกิดราศีมีนอย่าไปจมจำอยู่กับอดีตค่ะนะคะเราต้องมาอยู่กับปัจจุบันและเริ่มลงมือทำสรรสร้างในปัจจุบันเนี่ยให้มันดีเลิศให้มันให้มันวิเศษให้มันเลิศนะคะเพราะเราทำปัจจุบันดีเขาส่งผลไปยังอนาคตนะคะดังนั้นอดีตเราตัดทิ้งไปค่ะท่านที่เกิดราศีมีนนะคะต่อมาอันนี้ Eight of Pentacles โอ้โห ไพ่ใบนี้นะคะสำหรับท่านที่แต่งงานแล้วนะคะท่านผู้ชมรู้ไหมสำหรับท่านที่แต่งงานแล้วเป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่น นะคะท่านเนี่ยมีความน่ารักนะจริงจังจริงใจ รักคู่ครอง นะมีการดูแลบริหารจัดการคู่ครองเนี่ยเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะใครเป็นใครเป็นบุคคลในครอบครัวของท่านเนี่ยต้องมีความสุขอย่างแน่นอนเพราะท่านเนี่ยไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉยนะคะคอยดูแล ครอบครัวถ้าท่านเป็นผู้หญิงก็จะดูแลสามีได้อย่างดีถ้าท่านเป็นผู้ชายท่านก็จะดูแลภรรยาได้อย่างดีและถ้าท่านเป็น แอล จี บี ที คิว ท่านก็สามารถดูแลคู่ครองของท่านได้เป็นอย่างดีด้วยเช่นกันค่ะนะคะมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นเป็นในทิศทางที่ดีนะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้แต่งงานมีไพ่บอกเลยนะคะว่าในเร็วๆวันนี้มี มีกำลังจะมีเสียงระฆังแว่วมาแล้วนะคะเรียกว่ากำลังมีข่าวดีเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดราศีมีนค่ะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้มีแฟนเลยไพ่ก็แนะนำว่าให้ลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวเองให้มีความสวยงามนะคะเนื่องจากตัวท่านเองเป็นคนมีอัธยาศัยดีจิตใจเยือกเย็นนะเป็นคนที่มี มีพลังงานดีๆและท่านเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจเวลาใครก็ตามอยู่ใกล้ชิดท่านแล้วก็รู้สึกมีความสุขตัวท่านเป็นผู้ที่มีเสน่ห์นะคะงั้นไม่ยากในการที่ตัวท่านลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวให้สวยเปิดโอกาสให้กับตัวเองให้มีคนพิเศษเนี่ยเข้ามาในชีวิตของตัวท่านค่ะนะคะแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะท่านที่เกิดราศีมีนขอยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าดวงท่านเนี่ยหมดโอกาสเป็นโสดหมายความว่า คนที่ยังไม่เคยมีแฟนก็ต้องมีแฟนในที่สุดนะคะคือ คือ ถ้าไม่มีไม่มีจะเป็นคนที่ไม่มีแฟนเป็นไปไม่ได้นะราศีมีนต้องมีคู่นะคะแต่มาเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะคะโอ้โหอ่ะต่อมานะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นไพ่เดธไพ่เดธอยู่ในตำแหน่งของมรณะนะคะไพ่เดธบอกว่าตัวท่านที่เกิดราศีมีนตัวท่านต้องมีความระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพให้มากๆนะคะและตัวท่านเองให้ระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการที่เดินทางไปในที่แปลกๆไปในที่มืดๆนะคะไปในที่ที่เป็นเป็นป่าละเมาะหรือว่ามีป่าข้างทางถนนที่เขามีแต่ป่าไม่มีตึกเนี่ยมันจะเย็นมากเลยนะคะในเวลากลางคืนดังนั้นจะต้องระมัดระวังบรรยากาศแบบนั้นแล้วก็ตัวท่านต้องระมัดระวังในเรื่องของการเป็นหวัดในเรื่องของภูมิแพ้ในเรื่องของเลือดนะคะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับโรคเลือดนะคะเลือดไหลไม่หยุดอะไรเงี้ยต้องรับประทานอาหารที่มี วิตามินนะคะที่ทานแล้วทำให้ในเรื่องของสุขภาพพลานามัยของตัวท่านดีขึ้นก็ทางที่ดีให้รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะฮะมีโอกาสก็ปฏิบัติธรรมตามศาสนานะคะเกณฑ์การเดินทางของท่านปลอดภัยนะคะศัตรูศัตรูไม่มีแล้วก็ระหว่างเดินทางได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากกัลยาณมิตรที่ดีค่ะนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นไพ่เดสเราไม่ทายเสียนะคะในที่นี้เราจะทายเสียในเรื่องของสุขภาพเท่านั้นส่วนเรื่องการเดินทางมีเกณฑ์การเดินทางไกลไปเหนือล่องใต้ได้ไปต่างประเทศได้นะคะแล้วก็มีโอกาสได้พบกับผู้หลักผู้ใหญ่ และก็ผู้ที่มีความรอบรู้ซึ่งอยู่ปลายทางด้วยท่านที่เกิดราศีมีนเนื่องจากตัวท่านที่เกิดราศีมีนเนี่ยเป็นผู้ที่มีจิตใจอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือผู้คนนะชอบทำบุญใจบุญสุนทานนั่นเองดังนั้นเนี่ยไพ่เดทจึงทายดีสำหรับท่านนะคะท่านไม่ต้องตกใจนะคะ ต่อมาค่ะอันนี้คือ Ace of Cups อยู่ในตำแหน่งของ สุภะนะคะ Eight of Cups นะคะ Ace of Cups เนี่ยเขาบ่งบอกให้ทราบว่าตัวของท่านที่เกิดราศีมีนเนี่ยตัวท่านเป็นผู้ที่มีโชคค่ะ เนื่องจากตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความน่ารัก ใครอยู่ใกล้แล้วก็รู้สึกรัก รู้สึกมีความอบอุ่น รู้สึกมีความเป็นกัลยาณมิตรกับท่านนะ ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนดีมากเลยเวลาอยู่กับตัวท่านเนี่ย ดังนั้น สิ่งเหล่านี้เขาจึงมีการมีพลังงานบางอย่างเนี่ยผลักดันตัวท่านไปในทิศทางที่ดี ให้ไปพบกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือไปพบกับบุคคลในวงการนะคะ ในทุกๆวงการเลยนะเขาให้การต้อนรับผลักดันสนับสนุน แล้วก็มอบโอกาสดีๆ ให้กับตัวท่านที่เกิดราศีมีนค่ะนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวท่านที่เกิดราศีมีนต้องรักษานะคะ รักษาความน่ารักของตัวท่านแบบนี้ไว้ไปตลอดเลยค่ะนะคะ โอ้โห เรียกว่าดวงดี มีโชค มีลาภ มีโอกาสถูกหวยรวยโปด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ต่อมาค่ะ โอ้โห นี่ไพ่ใบนี้สวยงามมาก อันนี้คือ กงล้อแห่งโชคลาภนะคะ Wheel of Fortune นะคะ Wheel of Fortune ไพ่ใบนี้นะคะเขาบ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดราศีมีนนะ มีเกณฑ์การได้ที่ดิน มีการรีโนเวทบ้าน มีเกณฑ์การรีโนเวทสำนักงาน ออฟฟิศสำนักงาน และมีการสร้างตึก นะ มีการสร้างแมนชั่น มีการสร้างบ้าน บ้านเป็นบ้านเช่า บางบางท่านอาจจะสร้างบ้านเช่า บางท่านอาจจะทำแมนชั่น บางท่านอาจจะมีในเรื่องของการติดต่อในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ โอ้โห เรียกว่าดีมากเลย ธุรกิจหน้าที่การงานสำหรับท่านที่ตกงานอยู่นะคะ ไพ่บอกเลยว่าท่านที่เกิดราศีมีน เกณฑ์มีเกณฑ์การได้งาน นะคะ และสำหรับท่านที่ปฏิบัติงานอยู่ในองค์กรอยู่ ก็มีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะสำหรับท่านที่กำลังศึกษาเรียนรู้อยู่ไพ่บอกเลยนะคะ ตัวท่านเนี่ยได้จบตามโปรแกรมนะคะ หลักสูตรตามหลักสูตรของการศึกษาเลยทีเดียวนะโอ้ไพ่สวยงามมากๆนะคะ ในเมื่อดวงดีอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ท่านที่เกิดราศีมีน ตัวท่านต้องทำไมคะ มันสร้างเสริมสร้างบุญสร้างกุศลนะ ตามศาสนา ไม่ว่าท่านจะเป็นศาสนาใดๆก็ตามนะคะ ให้มันสร้างบุญมันสร้างกุศลตามศาสนาค่ะ พลังงานดีๆเหล่านั้นเนี่ยนะคะ พลังงานกฎแห่งกรรมเนี่ยของเรามีนะ เป็นพลังงานที่เสมอภาคนะคะ เป็นพลังงานที่ทุกๆศาสนาเนี่ยต้องพบต้องเจอเหมือนกันนะคะ เขาเรียกว่าพลังงานกฎจักรวาล พลังงานกฎแห่งกรรม ดังนั้นท่านที่เกิดราศีมีนท่านให้ดวงดีอย่างนี้อยู่แล้วทำไมคะ ให้มันสร้างบุญมันสร้างกุศลเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะคะ โอ้โห และดวงของท่านก็กำลังดีๆอยู่ด้วยนะ ให้เร่งสร้างบุญสร้างกุศลอยู่ตลอดเวลานะคะ ท่านผู้ชม โอ้โห โดยรวมแล้วดวงของท่านที่เกิดราศีมีนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดี อย่าลืมนะคะ มีไพ่ Eight of Swords เขาออกมานะคะเขาก็มาเตือนว่าท่านเนี่ยอย่าไปวิตกกังวลใจอย่าไปยึดติดกับอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะนะให้อยู่กับปัจจุบันนะคะโอเคเอาละค่ะเบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมีนจบลงแล้วนะคะเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกเลยค่ะโดยเฉพาะชาวเยอรมนีชาวอเมริกาชาวออสเตรเลียชาวสวีเดนนอร์เวย์อิตาลีชาวสวิตเซอร์แลนด์ ชาวฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยนะคะและพี่น้องคนไทยที่อยู่ ทั่วทุกมุมโลกค่ะเข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตามให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ